คำเตือน รายการนี้เพื่อใช้เป็นแนวทางในการหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
One, two, three, come on!
สวัสดีครับเพื่อนๆผู้รักการเสี่ยงโชคทุกๆท่านนะครับ ก็สำหรับวันนี้เป็นวันอาทิตย์สบายๆนะครับ ก็จะมาดูเลขดับ 10 หน่วยบนนะครับ เรามาดูดับ 10 หน่วยบนกันครับสำหรับงวดที่ผ่านมาก็ดับเอาอยู่นะครับ สูตรนี้เด็ดจริงๆนะครับ ก็สำหรับสูตรของเรานะครับ ดับ 10 หน่วยบนนะครับ ก็จะใช้รางวัลที่ 1 นะครับ รางวัลที่ 1 0 7 7 2 5 8 แล้วก็เลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1 7 3 9 เลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 7 4 0 เลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 3 4 0 1 เลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 4 4 8 5 แล้วก็เลขท้าย 2 ตัว 82 นะครับ ใช้รางวัลที่ 1 ตัวท้ายครับ แล้วก็เลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1 ตัวที่ 2 นะครับ เลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 ตัวที่ 2 นะ เลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 3 ตัวที่ตัวสุดท้ายนะครับ แล้วก็เลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 4 ตัวที่ 1 แล้วก็เลขท้าย 2 ตัวใช้ตัวหลังนะครับ ใช้หลักหน่วยนะครับนำมาบวกกันนะครับ ก็จะได้ 8 บวก 3 นะครับ บวก 4 บวก 1 บวก 4 นะครับ คือใน 4 ตัวนี้นะครับ แล้วก็บวก 2 นะครับ 2 ยกมานะครับ ก็จะได้เท่ากับ8บวก3เท่ากับ 11 11บวก4เป็น 15 15บวก1เป็น 16 16บวก4เป็น 20 20บวก2เป็น 22 นะครับ ก็จะได้มาเท่ากับ 22 ครับ ก็จะนำ2ตัวท้ายนะครับ ไปบวกกับลำดับที่ 3 นะครับ ก็คือตัวลำดับที่ 3 ตรงนี้นะครับ ก็จะได้เท่ากับ2บวก4ได้เท่ากับ 6 นะครับ บวกเพิ่มขึ้นไป 2 แต้มครับ ก็จะได้เท่ากับ 8 แล้วนับต่อไปทีละ 1 แต้มนะครับ ก็เป็น 8 9 0 1 2 3 4 5 ก็จะใช้ตำแหน่งตัวที่ 2 ครับ ตัวที่ 2 ตัวนี้นะครับ อย่างในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าดับอยู่นะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็คือดับ 4 ดับ 0 เนาะ ในงวดที่ผ่านมาดับ 0 นะครับสำหรับงวดนี้ได้หมายเลข 4 นะครับ ก็คือว่าดับ 4 ก็ฝากเพื่อนๆไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับในงวดวันที่ 16 เดือนธันวาคมนะครับสำหรับดับ 10 หน่วยบนนะครับ ดับ 10 หน่วยบนนะครับ จะดับเอาอยู่หรือไม่อย่างไรนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ติดตามด้วยนะครับ ว่าจะดับเอาอยู่หรือไม่หรืออย่างไรนะครับสำหรับสุดท้ายนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับท่านที่มาใหม่นะครับ ก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ในการลงนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ